ไปไม่ได้อ่ะ ติดธุระจริง ๆ ติดคอนเสิร์ตของศิลปินในดวงใจอ่ะ ขอโทษนะ
วิดีโอคอลสดทุกอารมณ์ได้ง่ายกว่าเดิม ความสนุกอีกขั้นของการแชทจาก WeChat ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ทริปนี้แดดแรงจัง ใช้โลชั่น SPF สูง ก็ยังมีปัญหาผิวคล้ำเสีย 10 ประการ
อีกขั้นของเซรั่มจากนีเวียที่รวม SPF 25 ใหม่ นีเวีย White Serum SPF 25 มีอนุพันธ์วิตามินซี ไม่เพียงช่วยฟื้นบำรุง 10 ปัญหาผิวคล้ำเสีย แต่ยังปกป้องแดดมากกว่าด้วย SPF 25 ให้ผิวดูกระจ่างใส
อะกระโปรงขาดเหรอ ขอบใจที่บอก ฉันอยากโชว์พอดี
ต้อง White Serum จากนีเวีย
หอมดึงดูด แต่ผิดหวังเพราะอาจทิ้งคราบ ใหม่นีเวีย Black and White ไม่มีสารที่อาจทำให้เกิดคราบ จึงไม่ทิ้งคราบขาว ช่วยลดการเกิดคราบเหลืองนีเวีย Black and White What men want.
เรื่องสวยยอมกันไม่ได้
แช่น้ำอุ่นจนผิวแห้ง คืนนี้ฉันเด่นกว่าแน่ เดี๋ยวก็รู้เพราะผิวแห้งเสีย 10 ประการแก้ได้
ใหม่นีเวีย Body Intensive Serum ด้วยวิตามินอีเข้มข้น 100 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผิวแห้งกร้าน ไม่เรียบเนียน และผิวแห้งเสีย 10 ประการ ให้ชุ่มชื้นอิ่มน้ำ ทันทีใน 24 ชั่วโมง
ใส่ซะยาว คืนนี้ฉันเกิดแน่ เกิดได้เพราะไม่มีฉัน
นีเวีย Body Serum
ยังปวดหัวกับรังแคอยู่เหรอคะ
ค่ะ นึกว่าหายแล้วแต่ก็กลับมาเป็นอีก
ปัญหารังแคเหมือนบูมเมอแรงค่ะ เวลาที่เราคิดว่ามันไปจากเราแล้ว แต่ก็อาจหวนกลับมาอีก แต่มีทางขจัดปัญหาแบบยาวนานแล้วค่ะ
พบกับ Head and Shoulders ที่ดีที่สุดที่เคยมีมา ทำงานโดยการกระจายตัวทั่วถึง ช่วยขจัดรังแคและช่วยปกป้องการกลับมาของรังแค วันนี้ไม่ใช่แค่ช่วยปกป้อง ช่วยขจัดรังแคที่มองเห็นได้ยาวนานสูงถึง 99%
พิสูจน์ด้วยตัวเองสิคะ
กับ Head and Shoulders ใหม่
P&G.
อยากรู้ความจริงของครีมบำรุงผมไหมคะ แพนทีนครีมบำรุงผมสูตรโปรวิตามิน ด้านซ้ายช่วยเคลือบผมได้ดีกว่า เมื่อล้างออกแทบไม่ละลายหายไป จึงช่วยบำรุงผมเสียได้ตลอดเส้น แพนทีนครีมบำรุงผมยอดขายอันดับหนึ่งของโลก
เก๋เป็นยังไง
รู้สึกกังวลนะคะ
งั้นลองแอคทิเวียสิ
เก๋ไม่ค่อยปลื้มโยเกิร์ตอะค่ะ
นี่เลยนมเปรี้ยวแอคทิเวียสูตรใหม่ มีแอคทีเรกูลาลิสและมีส่วนช่วยในการขับถ่าย สูตรใหม่ นมเปรี้ยวแอคทิเวีย
เรื่องปลายผมนุ่นเชื่อในแพนทีนเท่านั้น เมื่อก่อนได้ลองผลิตภัณฑ์มา เยอะเลยนะคะผลลัพธ์หลอยังแตกปลาย ต้องตัดตัดตัด นุ่นเชื่อในแพนทีนเท่านั้นว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาผมแตกปลายของนุ่นได้ค่ะ
สูตรที่ดีที่สุดของแพนทีนโปรวิตามิน ช่วยให้ผมแตกปลายดูสุขภาพดีขึ้นใน 14 วัน
แทบไม่กังวลเรื่องผมแตกปลาย มีแต่ผมสวยดูสุขภาพดี นุ่นเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจในแพนทีนอยู่แล้ว ไม่เปลี่ยนใจไปที่ไหนค่ะ
แพนทีน
P&G.
รู้ไหมว่าเลเนี่ยไม่ธรรมดานะ เพราะใช้น้ำมันรำข้าวลดไขมันอิ่มตัวลง 50%แล้วทีนี้รู้หรือยังว่าเล อร่อย
ของดี ใครๆก็รู้
เลความสุขเล็กๆที่แบ่งกันได้
ขอเชิญชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลพบฟูแล่มถ่ายทอดสดคือวันเสาร์ที่ 22 ธันวาคม เวลาเที่ยงคืนครึ่ง
อาทิตย์นี้พบกับใครคะพี่ตัง
จะพาน้องไอซ์และคุณผู้ชมไปติดตามนักธุรกิจสาวอินเตอร์ คุณและพิพันธ์เหลืองอร่ามรัตน์เห็นหรือเปล่า
คุณลีด
แน่นอนคุณลีด
ในรายการซีอซีเปอร์ค่ะ
นี่ครับพบกับ The Guest House Check In นะฮะ พบกับหนูอิมอิม
เย้ ครับผมน้องๆจากบ้านอะไร
มาหาเว นมสดคนต่อไป
หน้าม้าเหวี่ยงหน้าเสียงรักดีอะ
Take Me Out วันเสาร์บ่าย 2
ให้สาวๆ ตามหาของขวัญแทนซานตาคลอส
ตีท้ายครัวกองละครบู๊แฟนตาซีเหนือเมฆพบกับนักแสดงรุ่นเก่าและนักแสดงรุ่นเกรียน ยกความมันกำลังสองแน่นอน